สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมีสมเด็จ อีกองค์หนึ่งนะครับ มาแนะนำให้ เพื่อนๆรับชมแล้วก็ ดูเนื้อหาของสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อหามวลสารที่มีความแห้งนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อวรรณะขาวอมเหลือง ลักษณะผิวพรรณก็จะเป็นขาวแบบขาวน้ำนมหรือว่าขาวงาช้างนะครับ สำหรับผม วันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเนื้อที่เป็น เนื้อแห้งแล้วก็มีมวลสาร ที่ ครบสวยๆแล้วก็มีความ งดงามอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้นะครับ สำหรับการสร้างของ สมเด็จท่านเจ้าพระคุณพุทธสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ ท่านได้สร้างไว้เป็นเนื้อที่มีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มวลสารที่นำมาใช้สร้างก็จะเป็นวัตถุดิบประเภท ปูนเปลือกหอยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อ แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ เราจะสังเกตได้ จาก ลักษณะพื้นผิวนะครับที่มีความเรียบมีความตึงแล้วก็มี เอกลักษณ์ที่เป็นสีขาวนะครับ ลักษณะของ เนื้อของพระสมเด็จนะครับ หลักการดูง่ายๆที่เราดูกันก็คือจะดู เรื่องการแตกแรงงาการปีแยกแล้วก็ผงมวลสารที่ปรากฏอยู่ในสมเด็จ วัดระฆังของ ที่สมเด็จท่านได้สร้างไว้นะครับ ก็จะมีประเภท ปูนเปลือกหอยเป็นหลักนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือ เปลือกหอยที่นำมาสร้างพระนะครับ ลักษณะของพื้นผิวของเปลือกหอยก็จะมีความเรียบมันวาวนะครับ จะมีสารประเภทคอลลาเจนแล้วก็ซิลิคอน แล้วก็ เมื่อนำมาเผาไฟนะครับ ก็จะได้เป็นพวกแคลเซียม ออกไซด์แล้วก็ มี ความลักษณะที่เป็นผงนะครับ เป็นผงแห้งๆนะครับ ลักษณะของ เนื้อหาของพระสมเด็จนะครับ ก็คือการสร้างของ สมเด็จท่านได้สร้างก็คือการนำเอาวัตถุที่มีความสำเร็จรูปนะครับ มาทำให้เป็นผงนะครับ จากที่เนื้อเรียบมันวาวก็มาเผาไฟก็จะ ความมันวาวก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ พื้นผิวเรียบๆก็จะมาในลักษณะของผง แล้วก็ ลักษณะของปูนที่เราเรียกว่าปูนที่เขามาทำการก่อสร้างใดๆก็แล้วแต่นะครับ ลักษณะของปูนก็สร้างมาจากหินนะครับ หินเอามาบดทำเป็นผงนะครับ ก็จะได้เป็นเนื้อผงที่ละเอียดนะครับ แล้วมาผสมน้ำขึ้นรูปถึงจะเป็นบ้านเป็นอิฐเป็นปูนที่เราได้เห็นกันนะครับ แต่ลักษณะของปูน ที่มี อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ลักษณะของเขาก็จะมีความเรียบตึงแข็งแกร่งนะครับ แต่เมื่อมาบดเป็นผงแล้ว ลักษณะของเขาก็จะมี ความละเอียดนะครับ แล้วก็ไม่จับตัวกันนะครับ ลักษณะของพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ เปลือกหอยที่เอามาสร้างนะครับ เอามาสร้างเป็นพระสมเด็จ ก็คือต้องเอาเปลือกหอยไปทำให้เป็นผงก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอาเปลือกหอยมาแกะเป็นพระนะยากนะครับ ก็จะต้องเอาเปลือกหอยนะครับ มาเผาไฟแล้วก็บดให้เป็นผง ผงที่ได้มาก็จะมีความละเอียดนะครับ มีความละเอียดเพราะว่าจะต้องร่อนกอง แต่ว่าลักษณะของ ปูนที่ได้มามันก็จะ ไม่ยึดตัวเกาะติดกันนะครับ เพราะว่าลักษณะของ เนื้อ ก็ไม่สามารถที่จะมาเกาะติดกันได้ เมื่อมาเกาะติดกันมันก็จะขาดความเงางาม และก็ขาด ความเรียบตึงของเปลือกหอยดั้งเดิมนะครับ แต่ลักษณะของที่ ได้นำมาทำเป็นมวลสารนะครับ ลักษณะที่ สมเด็จท่านเจ้าพระคุณได้สร้างไว้ ก็จะมีมวลสารอีกหลายตัวนะครับ ที่นำมาเป็นส่วนผสมทั้งผงอิทิเจ ผงปฐมัง แล้วก็ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่า แล้วก็ มวลสารอื่นๆนะครับ ทั้งเป็นกระยาหาร แล้วก็ น้ำอ้อยเคี่ยวเป็นตัวประสาน แต่ว่าลักษณะทางกายภาพ ของวัตถุดิบต่างๆที่นำมารวมกันนะครับ ก็จะขาดความเหนียวนะครับ ขาดความหนึบนุ่ม เพราะว่าทุกอย่างนั้นก็จะเป็นผงนะครับนำมาเป็นผง มารวมกันนะครับ มารวมกันแล้วก็จะใช้ ประเภทน้ำประสานพวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นตัวประสาน แต่ว่าลักษณะของปูนเปลือกหอยนะครับที่ นำมากดเป็นพระนะครับ ก็จะมีความแห้งนะครับ มีความแห้ง ลักษณะ ก็จะไม่กลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เรียบตึงนะครับ ลักษณะของเนื้อพระ ก็จะขาด ความเงางาม แต่ว่าสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือนะครับ รูปแบบของ พิมพ์ทรงนะครับ ที่เราจะมากดให้เป็นพระนะครับ ทำอย่างไรพระถึงจะติดกันเป็นเนื้อ เป็นพิมพ์ทรงอย่างที่เราต้องการนะครับ ลักษณะมวลสารของปูนเปลือกหอย ก็จะมีพวกแคลเซียมออกไซด์เราก็จะต้องมาผสมกับพวกแคลเซียมคลอไรด์นะครับ เพื่อให้เกิดความ แข็งตัวนะครับ แข็งตัวแล้วก็เป็นผึก เปลือกหอยเดิมๆนะครับ เขาก็จะมีความยึดเกาะกันเป็นเปลือกหอยนะครับ กว่าจะสร้างให้เป็นเปลือกหอยมาได้โตใหญ่โตเขา ก็สร้างทีละนิดนะครับ จากธรรมชาติที่เขาได้รับไปกินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะกลั่นกรองเอามาเป็นเปลือกหอย แต่ว่าวัสดุที่เราได้มานะครับ วัสดุที่เรา ได้นำมาเป็นวัตถุดิบนะครับ เราได้ไปทำลาย โครงสร้างเดิมๆนะครับ ที่เขา ยึดเกาะกันเป็นเปลือกหอยนะครับ เราได้นำมาบดแล้ว เมื่อบดแล้วผสมกับมวลสารอย่างอื่นนะครับ ทำไงถึงจะแข็งตัวได้อย่างนี้นะครับ ก็ต้อง มีส่วนผสมของน้ำอ้อยเคี่ยวแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับ ในการรวบรวมมวลสารให้เข้ามาติดกันนะครับ จุดสังเกตนะครับของ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ปูนเปลือกหอยนะครับ เขาเป็นแคลเซียม ออกไซด์นะครับ เขาจะต้อง มีลักษณะของเขาก็จะเหมือนกับ ฟันเรานะฟันของเรานะครับ ที่มีความเรียบตึงนะครับ แต่ว่า เราก็จะเห็นมีความ เป็นผึกของฟันนะครับ ฟันเราก็จะเป็นผึกเป็นการก่อตัวมาของแคลเซียมนะครับ แต่ว่าปูนเปลือกหอยนี้นะครับ เขาจะมาเป็นผึกกันได้นะครับ จับตัวเป็นผึกกันได้ แล้วก็รวมตัวกันเกิดความ แข็งแล้วก็เป็นผึกได้ เขาจะต้องใช้ระยะเวลานะครับ จากแรกๆนะครับที่เป็นผงนะครับ มาผสมกัน กับวัสดุต่างๆนะครับ กว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นผึก เรียบตึงแล้วก็ เกาะตัวยึดแน่นกันได้นะครับ ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ ที่เราจะมองเห็นเป็นผึกได้ ไม่ใช่ว่าจะวันสองวันนะครับ เหมือนกับสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ ที่สร้างในปี 2500 รุ่น100 ปีนะครับ แม้จะสร้างมานานนะครับ จะอาศัยผึกมวลสารเก่าๆก็ยังไม่เข้าตัวกันนะครับ ยังไม่จับตัวกันเข้ากันดีนะครับ มวลสาร ที่เป็นของเก่าก็จะเป็นก้อน ที่เราสังเกตได้นะครับ ตามพื้นผิวพระนะครับ แต่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างมาเป็นร้อยปีนะครับ กว่าเขาจะจับตัวกันเป็นผึกนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ ผมอยากจะให้สังเกตดูนะครับว่าจะจับตัวเป็นผึกแล้ว เราจะเห็นมวลสารที่อยู่ข้างในนะครับ มวลสารที่อยู่ข้างในเขาต้องอาศัยระยะเวลาประมาณ เป็นร้อยปีนะครับ เขาจึงจะเป็นผึกอย่างนี้นะครับ เป็นผึกยึดเกาะกันอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ ลักษณะจะเหมือนกับ เนื้อของฟันนะครับที่มี ความเป็นผึกนะครับ แต่ก็มองดูแล้วแม้จะเรียบตึงนะครับ แต่เขาก็ยัง มองเห็นถึง คุณลักษณะที่เป็น แคลเซียมนะครับ เป็นแคลเซียม แล้วก็ หินปูนพวก ที่เกาะ อยู่ตาม ฟันเรานะครับ มันจะมีลักษณะที่การผุก่อนนะครับ มันเกิดจาก แคลเซียมออกไซด์หรือว่าลักษณะของความชื้นนะครับ ถึงจะเกิดการยึดเกาะกันเป็นผึกได้นะครับ ดูลักษณะของพื้นผิวนะครับของสมเด็จนะครับที่ยึดเกาะกันเป็นผึกอย่างนี้ได้นะครับ จะต้องอาศัยระยะเวลานะครับเป็น ร้อยปีนะครับ ถึงจะมีความ เป็นผึกแล้วก็เรียบตึงอย่างนี้นะครับ เพราะว่า กดออกมาครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับพระทั่วๆไปนะครับ ที่เป็นผง มองแลดูเห็นเป็นผงนะครับ เหมือน เราให้สังเกตดูพระป่าเรานะครับ ที่ กดมาใหม่ๆนะครับ จะมองเห็นว่ามีลักษณะที่เป็นผงนะครับ ยังไม่เป็นผึกแบบนี้นะครับ ผึกแบบนี้จะเกิดได้นะครับ ต้องเกิดจากแคลเซียมนะครับทำปฏิกิริยากับอากาศอยู่เป็นร้อยๆปีนะครับ ถึงจะเกิดเป็นผึกแบบนี้ได้นะครับ และ มวลสารที่เอาไปผสมกันนะครับ จะเข้ากันได้ดีแล้วก็จะยอมรับตัว กันเคลือบกันอยู่เป็นผึกแบบนี้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่ด้วยเป็นร้อยปีนะครับ แล้วก็การแตกลานแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าแตกแบบรากผักชีนะครับ จะแตกล้อมๆอยู่บริเวณผึกของ ร่องรอยต่างๆนะครับ ของเม็ดมวลสารที่เป็นผงปฐมังผงอิทธิเจมก้อนขาวๆอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการแตก เป็นเส้นลายผักชีนะครับ รอบๆก้อนมวลสารต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ จะต้องเกิดเป็นเวลาเป็นร้อยๆปีนะครับ ถึงจะเกิดแบบนี้นะครับ เหมือนฟันกรามแล้วนะครับ ฟันกรามเราที่เจริญเติบโตงอกออกมาแล้วบริเวณ ตรงกลางก็จะมี แตกออกมาเป็นระแหงระแหง แต่ในลักษณะของผึกแบบนี้นะครับ การแตกออกมาการขยายตัวของผึกที่ งอกออกมานะครับ เราจะเห็นว่าเขา ยังล้อมๆอยู่บริเวณก้อนนะฮะก้อนมวลสารเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาอยู่รอบๆนะครับ แตกอยู่รอบๆ มวลสารก็จะมี ตะปุ่มตะป่ำให้เห็นนะครับ แต่ว่าลักษณะของ ผึก ที่ ก่อตัวออกมาแล้วก็ มองดูเป็นเรียบๆนะครับ เขาได้กลมกลืนเป็นผึกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ ดูลักษณะสังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณด้านข้าง เขามีการเรียงตัวกันนะครับ แล้วก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเป็นผึกนะครับ สังเกตดูนะครับ เขาจะมีการเรียงตัวกันชิดๆนะครับ แล้วก็ นะครับ ถ้าเรามองด้วยกล้องประมาณ 1000x นะครับ การเรียงตัวนี้นะครับ จะเชื่อมต่อกันเป็นผึกๆนะครับ ดูลักษณะ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ที่เขาเรียงตัวเป็นผึกกันดีแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ที่เริ่มจะเรียงตัวกัน แล้วก็เริ่มจะเป็นผึกนะครับ มันจะค่อยๆลามมาเรื่อยๆนะครับ จาก การสัมผัสของเรานะครับ ช่วยกระตุ้นให้เกิด การเรียงตัวของผึกนะครับ เกิดจากว่าเราได้ มีความเค็มของเหงื่อนะครับ แล้วก็ ลักษณะของ พิเศษของปูนเปลือกหอยนะครับ ที่เขา จะถูกโฉลกกับความเค็มนะครับ ความเค็มก็คือแคลเซียมออกไซด์ที่เป็น ตัวประสาน แล้วก็ เมื่อถูกกันแล้วเนื้อพระก็จะยิ่งแก่งนะครับ ยิ่งเป็นผึก ยิ่งงอก ยิ่งอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ดูลักษณะของ พื้นผิวนะครับ ที่เขาแตกลานออกมาก็ดีนะครับ แต่เขาก็ยังเป็น ลักษณะของผึกนะครับ ผึกที่ แตกตัวกันออกมานะครับ ดูลักษณะของเขา เขาไม่ได้แตกแบบขาดจากกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เขาแยกออกมาแล้วก็มีการ งอกของ ผึกต่างๆที่ขยายตัวออกมานะครับ มองเห็นเรียบตึง แต่ก็ยังมีการรู้สึกว่าเขา ยังได้เป็นเนื้อเดียวกันอยู่นะครับ ไม่ได้แยกออกมาแล้วเป็นหลุดร่อนเป็นก่อนหรืออะไรแบบนั้นนะครับ เหมือนกับหินนะครับ หินที่ เราดูตามธรรมชาตินะครับ เมื่อเราไปลูบไปสัมผัส เราก็จะเห็นความมัน ความตึงของหินนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ไปสัมผัสเขานะเขาก็จะแลดูแห้งๆเรียบๆเป็นฝุ่นนะครับ อย่างพระสมเด็จนะครับองค์นี้น่าจะได้รับการ ลงรักไว้บางๆนะครับ รักลำก็จะมีเกาะตามผิวบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ซึมอยู่ตาม รอยระแหงของผึกต่างๆที่แยกตัวกันนะครับ ของทฤษฎีของพระสมเด็จนะครับ เรียนรู้ไม่มีวันหมดนะครับ ลักษณะของเนื้อแต่ละอย่างนะครับ เกิดขึ้นมาแล้วก็ขยายตัวออกไปตามอายุปีนะครับ พระใหม่ๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมาแยกตัวเกิดเป็นผึกแล้วก็ มีลักษณะที่เป็นแบบนี้ได้นะครับ ความเรียบตึงความมันเงาของพื้นผิวนะครับ ก็เหมือนกับปูนเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยก็ได้กลับ สู่สภาพของเป็น แคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนตและแคลเซียมออกไซด์เขาก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง การรวมตัวของเขาเขาก็จะเกิดมาเป็นผึกแบบนี้ครับ จับตัวกันเป็นฝ้าเป็น มันอยู่ด้านนอกนะครับ เหมือนกับว่าเปลือกหอยเดิมๆนะครับ แต่เมื่อดูลักษณะเข้าไปด้านในนะครับ เขายังมีคุณสมบัติของผงนะครับ เนื้อผง ที่ ดั้งเดิมนะครับ ก่อนที่จะมากดพิมพ์เขาก็จะต้องเป็นผงมาก่อนนะครับ แต่ว่าเขา ได้ผ่านกาลเวลานะครับทำให้เขาเกิดเป็นผึก แข็งๆนี้ขึ้นมาได้นะครับ มันก็คือการย้อนกลับไปจาก สู่จุดเริ่มต้นของการเป็นเปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเดิมๆเขาก็จะก่อตัวมาเป็นเปลือกหอยเขาก็สร้างผึก ของเขาขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ขยายตัวออกมาเรื่อยๆจนหอยเจริญเติบโตนะครับ ความมันวาวของเปลือกหอยแล้วก็ การเจริญเติบโตของเปลือกหอยนะครับเขาก็เติบโตอย่างช้าๆนะครับ อย่างพระสมเด็จที่ เราได้เห็นอยู่ เขาไม่มีชีวิตแล้วแต่ว่าการเกิด ผึกแบบนี้ก็เหมือนกับ การงอกการ แตกลานของพื้นผิวนะครับ คือการงอกของเขาออกมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับดินเราที่แตกระแหงนะครับ แตกระแหงก็คือการยุบการแยกของเขา ทำให้เกิดร่องรอยแบบนี้ขึ้นมานะครับ เหมือนแผ่นเปลือกโลกครับ เราจะเห็นแผ่นเปลือกโลกที่มีการแยกตัวออกนะครับ อันนี้ ความ เรียบนะครับ ความเรียบตึงนะครับ อันนี้ดั้งเดิมแรกๆเขาก็ไม่ได้แยกอย่างนี้นะครับ แต่ว่า เมื่อผ่านกาลเวลาเขาถึงจะเกิดการแยกออกมาอย่างนี้ นี่คือเนื้อของเดิมๆนะครับ เราจะได้เห็น เนื้อเดิมๆของสมเด็จนะครับ แล้วก็ความงดงามของสีสันวรรณะ แล้วก็ ความมหัศจรรย์นะครับ ของการนำเอาผงต่างๆนะครับ เอามารวมตัวกันให้เป็นพระ จากธรรมชาติสู่กลับสู่ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ ไม่มีชีวิตแล้ว กลับทำให้เหมือนกับว่ามีชีวิตขึ้นมานะครับ มีการงอกการ ปีการแตกและแหงขึ้นมานะครับ เหมือนกับว่ามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะของพื้นผิวอย่างนี้นะครับ เขาจะแตกและแหงได้ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้แตกและแหงเหมือนกับว่าเนื้อผง ที่เป็นผง ประเภทอื่นที่มีลักษณะคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็จะเป็นปูนเปลือกหอย มากกว่าเนื้อหามวลสารอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปูนเปลือกหอยเป็นหลักนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นลักษณะของแคลเซียมคลอไรด์แคลเซียม ที่เกิด เป็นคราบ หินปูนนะครับ หรือว่าเป็น แคลเซียมฟันเราเนี่ยครับ ฟันเราที่ ลักษณะ ฟันเราที่เจริญเติบโตออกมาตอนเล็กๆ จนเราโตขึ้นมานะครับ ฟันเราก็ยังมีความมันวาวนะครับ ลักษณะขาวๆของ เปลือกหอยนี้นะครับ เขาก็มีแคลเซียมของเขาอยู่แล้วครับ เป็นแคลเซียมที่ ไม่ได้มีชีวิตเหมือนกับตอนที่เขาเป็นหอยอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เขา ก็ได้เอามาบดผสมเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อพระสมเด็จนะครับ ลักษณะของเขาเมื่อส่องกล้องเข้าไปแล้วก็จะเห็น เป็นผึกเป็นชั้น ของ หินปูนนะครับ ของแคลเซียมของเขาที่เจริญงอกงามออกมานะครับ ทำให้เขาเกิดการแตกปี ออกมาแบบนี้นะครับ ตามอายุของเขา ลักษณะเนื้อของเขานะครับ ก็จะเป็นเนื้อที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความแห้งนะครับ จะเห็นว่ามีมวลสารอื่นๆอยู่ประปรายนะครับ แล้วก็เม็ดผงพุทธคุณผงพุทธมังก็จะ อยู่กระจายอยู่เต็มเนื้อ พื้นที่ของพื้นผิวขององค์พระนะครับ แล้วก็ คราบน้ำมันตังอิ้วคราบอะไรก็ยังมีให้เห็นเป็นคราบสีน้ำตาลเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับเนื้อพระนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเนื้อหนึกนุ่มนะครับ แกร่งหนึกนุ่มนะครับ การปริแยกของเขาก็จะเป็นลักษณะประเภทนี้นะครับ จะไม่แตกระแหงไม่แตกระแหงแบบ เหมือนดินหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าของเขามีความหนึกนุ่ม แล้วก็ แคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมออกไซด์ของเขาก็จะงอกการย้อยของเขาก็จะทำให้เกิด เป็นผลึกแบบนี้ครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ แต่ละอธิบายไปตามความเข้าใจของผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ให้ชมพระสมเด็จ สวยๆพระสมเด็จเนื้อดีๆ เนื้อหาของมวลสารที่ อยู่ในเนื้อพระนะครับ ได้เห็นแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันไปนะครับ ลักษณะของพระสมเด็จ ที่เรา สะสมกันมามีทั้งเนื้อผงที่เป็นแบบ ผงของพระบางขุนพรหมนะครับ กับพระวัดระฆังก็จะมีมวลสารที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ ของบางขุนพรหมก็จะเป็น ประเภท หินปูนนะครับ หินปูนประเภทที่มีแคลเซียมคลอไรด์เยอะนะครับ แล้วก็การเกิดผลึกก็จะยังน้อยกว่าวัดระฆังนะครับ วัดระฆังก็จะมีผลึกแล้วก็เนื้อหาที่ สวยงามกว่าบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมก็จะออกแห้งๆนะครับ แห้งๆเป็นผงไป ของวัดระฆังก็จะมีความ สมบูรณ์ครบถ้วนของมวลสารแล้วก็การเกิดผลึก แล้วก็การปริแยกที่มีความสวยงามกว่าบางขุนพรหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ให้ชมอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ